คุณเคยสงสัยไหมว่า คณิตศาสตร์ที่เรารู้จักในปัจจุบันมีรากฐานมาจากไหน ในยุคทองของอิสลาม นักคณิตศาสตร์อาหรับ เช่นอัลแคริสมา ได้สร้างเส้นแบ่งระหว่างการคำนวณและการพิสูจน์ พวกเขาไม่เพียงแค่แก้โจทย์ แต่ยังได้พัฒนาพีชคณิตในรูปใหม่ โดยเฉพาะการใช้ตัวแปร นอกจากนี้พวกเขายังได้แนะนำเลขศูนย์ ซึ่งเปลี่ยนวิธีการนับและคำนวณไปตลอดกาล จุดเปลี่ยนสำคัญคือเมื่อพวกเขาเริ่มเผยแพร่ผลงาน ผ่านแปลหนังสือจากกรีกและโรมันทำให้ความรู้ถูกแชร์ไปทั่วโลก การค้นพบเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังเชื่อมโยงวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ คุณรู้สึกทึ่งไหมว่า คณิตศาสตร์มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร คณิตศาสตร์จากนักคณิตศาสตร์อาหรับไม่เพียงแค่เปลี่ยนวิธีคิด แต่ยังเป็นภูมิปัญญาที่สะท้อนถึงยุคสมัย คุณสามารถติดตามเรื่องราวของพวกเขาได้ในตอนต่อไป